คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยมาเลกันต่อ หวยมาเลงวดที่ผ่านมาออกแปดห้าหนึ่งสามห้า แปดห้าหนึ่งสามห้า ฟันของเราก็หลุดไปนะครับ มาสูตรที่สอง มาเลขหนึ่ง มาเลขสาม สูตรที่หนึ่งหลุดไป สูตรที่สองเข้าเลขสามเข้าเลขหนึ่ง สูตรที่สามก็หลุดไปนะครับถือว่าหลุด มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ งวดวันที่แปดมีนา สูตรมีอยู่ว่า สิบล่างบวกสิบล่างได้เท่าไหร่ก็มาบวกสามคงที่นะครับ สิบล่างก็คือเลขหก สิบล่างบวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือเลขแปดได้เท่าไหร่ก็มาบวกสามคงที่ คือสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับหกบวกแปดก็ได้สิบสี่ใส่ไปเลยเลขสี่ สี่บวกสามก็ได้เลขเจ็ดงวดต่อมาเข้าที่เลขสี่นะครับ ต่อไปแปดบวกสามคือเลขล่างนี้ครับมาบวกกันแปดบวกสามก็ได้สิบเอ็ดใส่ไปเลยเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้เลขสี่ งวดต่อมา เข้าที่เลขหนึ่ง ต่อไปห้าบวกหนึ่ง ก็ได้เลขหก หกบวกสามคงที่ ก็ได้เลขเก้า งวดต่อมาเข้าที่เลขหกบนล่างเลยนะครับ ต่อไปศูนย์บวกหก ก็ได้หก จำง่ายๆเลยสูตรนี้เลขล่างบวกกัน หกบวกสาม ก็ได้เก้าเหมือนเดิม งวดต่อมา เข้าที่เลขหก ต่อไปหกบวกแปด ก็ได้เลขสี่ สี่บวกสามคงที่ ก็ได้เลขเจ็ด งวดต่อมา เข้าที่เลขสี่เข้าที่เลขเจ็ด บนล่างเลยนะครับ ต่อไปเจ็ดบวกศูนย์ ก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ ก็ได้สิบก็ใส่เลขศูนย์ งวดต่อมา เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ต่อไปเก้าบวกหนึ่ง ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ ก็ได้เลขสาม งวดต่อมาเข้าที่เลขสามนะครับ ต่อไปสองบวกห้า ก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ ได้สิบก็ใส่เลขศูนย์ งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ดบนล่างเลยนะครับ ต่อไปหนึ่งบวกเจ็ด ก็ได้เลขแปด แปดบวกสามคงที่ ก็ได้สิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมา เข้าที่เลขหนึ่ง เลขแปดเข้าหลักร้อยด้วยนะครับ ว่าเราไม่นับ ต่อไปสามบวกห้า ก็ได้เลขแปด แปดบวกสามคงที่คือเลขคงที่นะครับ แปดบวกสามคงที่ ก็ได้เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นหวยมาเลยของเรางวดวันที่แปดมีนาคม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว จะได้เลขแปดและเลขหนึ่งนะครับ ได้เด่นเลขแปด และเลขหนึ่ง สูตรที่สองจะได้เลขเด่น เลขสี่ และเลขสามนะครับ สูตรที่สามจะมีเลขห้าและเลขหก ก็จะฟันสูตรแรกให้เหมือนเดิม เลขแปดและเลขหนึ่ง จับชนก็จะมีแปดสี่แปดสาม แปดห้าแปดหก หนึ่งสี่หนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งหก ก็จะฟันชุดข้างหน้าให้สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับ ใครจะกันลองไปด้วยก็ได้แต่ว่าแอดชอบ ชอบเด่นสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง แต่ส่วนมากมันก็มา มาสูตรที่สามบ่อยเหมือนกันแหละ ก็ไม่แน่ นี่คือช่องสำรองนะครับ กดเข้าไปติดตามด้วยอ้ายเซียง สตูดิโอ ช่องนี้วางหวยไทยแล้วก็ทำเป็นช่องสำรองไว้ด้วย เผื่อยังไงช่องนี้โดนปิด หรืออะไรผิดกฎของ YouTube เราก็จะได้ย้ายไปช่องนี้ทันที อ้ายเซียงสตูดิโอ พิมพ์หาตามนี้นะครับ ส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย